คุณคิดว่าคุณรู้จักคนรอบตัวคุณดีแล้วหรือยัง เรื่องราวสะเทือนขวัญกลางภูเก็ตนี้จะทำให้คุณกลืนน้ำลายทุกครั้งที่ฟัง ภรรยาสาวสวยท้องกับพระอาจารย์อายุ 60 ความลับครั้งนี้จะช็อกทั้งครอบครัว คุณจะเลือกเชื่อสิ่งที่เห็นหรือสิ่งที่รู้สึก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะทุกวินาทีของวิดีโอจะทำให้คุณลุ้นจนตัวสั่น สะเทือนขวัญภูเก็ต ภรรยาสาวสวยตั้งครรภ์กับพระอาจารย์อายุ 60 เรื่องจริงช็อกทั้งตระกูล เสียงคลื่นซัดกระทบฝั่งยามเช้า ลมทะเลพัดกลิ่นเค็มอบอวลไปทั่วบ้านไม้หลังเล็กกลางสวนมะพร้าว น้ำฝน หญิงสาววัย 28 ปียืนกุมท้องตัวเองที่เริ่มนูนขึ้นเล็กน้อย สายตาเธอเหม่อมองไปยังวัดที่ตั้งอยู่ไม่ไกล หัวใจเต้นแรงราวกับมีใครมากระซิบความลับในหู เสียงระฆังวัดดังขึ้นแว่วเข้ามาเบาๆ เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก กลิ่นธูปกลิ่นเทียนกลิ่นดอกไม้แห้งลอยปะปนในอากาศ ทุกอย่างดูสงบแต่ภายในใจกลับปั่นป่วน ภาพใบหน้า พระอาจารย์สมพงษ์ผุดขึ้นในความคิด ชายชราผู้ใจดีที่เธอเคยเคารพเหมือนพ่อ ผู้สอนธรรมะสอนความอดทนและบอกให้เธอใช้ชีวิตอย่างสงบ แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิม คืนวันนั้นเธอยังจำได้ชัด ฝนตกหนักถนนลื่นและเธอหนีเสียงทะเลาะของสามีมาที่วัด เสียงฟ้าร้องดังสนั่นขณะเธอหลบในศาลาไม้ พระอาจารย์เดินเข้ามาพร้อมร่มไม้ไผ่ในมือ รอยยิ้มอบอุ่นค่อยๆเปลี่ยนเป็นแววตาที่ทำให้หัวใจสั่นไหว สายลมเย็นพัดผ่าน เสื้อคลุมพระปลิวเบาๆ แสงฟ้าแลบสะท้อนผ่านดวงตาของท่าน เธอได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองถี่ขึ้น ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป เร็วจนเธอไม่ทันรู้ว่าอะไรคือบาปอะไรคือความรัก ตอนนี้เวลาผ่านไป3 เดือน ท้องของเธอเริ่มชัด สามีเริ่มสงสัย คำถามของเขาแหลมคมเหมือนมีด ลูกใครน้ำฝน เธอก้มหน้ามือเย็นเฉียบ หัวใจของเธอเต้นรัวร่างกายสั่นสะท้าน เสียงระฆังวัดดังอีกครั้ง เหมือนเตือนถึงสิ่งที่เธอไม่อาจหนี พระอาจารย์กำลังนั่งสวดมนต์ในโบสถ์ แต่แววตาของท่าน เต็มไปด้วยความกลัวเช่นกัน เธอรู้ดีว่าความลับนี้ไม่อาจเก็บได้นาน ในหมู่บ้านเริ่มมีเสียงซุบซิบ บางคนบอกว่าเธอโดนของ บางคนพูดว่าพระอาจารย์ละเมิดศีล และในคืนหนึ่งเสียงเคาะประตูบ้านก็ดังขึ้น เสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้งช้าๆหนักแน่น น้ำฝนสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ สามีของเธอหันไปเปิดประตูด้วยสีหน้าขุ่นเคือง แสงจากตะเกียงน้ำมันส่องให้เห็นเงาของชายชรานุ่งผ้าจีวรสีหม่น พระอาจารย์สมพงษ์ยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาท่านสั่นไหวริมฝีปากเม้มแน่น อาตมามีเรื่องต้องพูด เสียงของท่านแผ่วเบาแต่สั่นสะท้าน สามีของน้ำฝนชะงักไปชั่วขณะก่อนเชิญท่านเข้ามา ภายในบ้านอบอวลด้วยกลิ่นชื้นของฝนและควันตะเกียง น้ำฝนนั่งนิ่งมือสั่นจนเห็นได้ชัด สายตาทุกคู่จับจ้องกันเงียบงัน จนเสียงจิ้งหรีดนอกบ้านกลายเป็นเสียงเดียวที่ดัง พระอาจารย์วางร่มไม้ไผ่ลง หายใจลึกและพูดช้าๆ อาตมามิอาจเก็บสิ่งนี้ไว้ได้อีกต่อไป เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสำนึกผิด น้ำฝนเผลอหลับตาน้ำตาไหลอาบแก้ม สามีของเธอกำมือแน่นเส้นเลือดปูดบนขมับ ท่านจะพูดอะไร เขาถามเสียงแข็ง พระอาจารย์เงียบไปชั่วครู่ก่อนพูดต่อ สิ่งที่อยู่ในท้องของโยมมิใช่ของสามีโยม คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางบ้าน ตะเกียงสั่นแสงวุบวาบเหมือนจะดับ เสียงคลื่นทะเลไกลๆดังขึ้นอีกครั้งคล้ายเสียงคำรามของธรรมชาติ สามีของน้ำฝนลุกพรวดขึ้น ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยโทสะ ท่านพูดอะไรออกมา เขาตะโกนเสียงแตกพร่า แต่พระอาจารย์กลับนั่งนิ่งสายตาเต็มไปด้วยความเศร้า น้ำฝนร้องไห้สะอึกสะอื้น ร่างของเธอสั่นเทาเหมือนใบไม้ในพายุ หนูขอโทษ เธอพูดเบาๆ แต่เสียงนั้นดังชัดในหัวของทุกคน พระอาจารย์หลับตาแน่น ราวกับกำลังภาวนาให้สิ่งชั่วร้ายจางหายไป แต่ไม่มีมนต์บทใดจะชำระความผิดในค่ำคืนนี้ได้ และในขณะที่สายฟ้าผ่าลงบนฟ้าเหนือภูเก็ต เสียงกรีดร้องก็ดังก้องไปทั่วสวนมะพร้าว เสียงกรีดร้องสะท้อนก้องกลางคืน นกแสกบินผ่านหลังคาส่งเสียงแหลมเสียดแทงหัวใจ ฝนเริ่มตกหนักอีกครั้งลมแรงพัดประตูไม้เปิดออก ตะเกียงดับเหลือเพียงแสงฟ้าผ่าที่สว่างวาบในห้อง สามีของน้ำฝนยืนตัวสั่นดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธและสับสน มือของเขากำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ น้ำฝนทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้อย่างสิ้นหวัง พระอาจารย์สมพงษ์ยังคงนั่งสงบแต่ดวงตาท่านเปียกชื้น เสียงฟ้าร้องดังสถานเหมือนเสียงแห่งการพิพากษา ทำไมต้องเป็นท่านทำไมต้องเป็นเธอ เสียงสามีตะโกนด้วยความเจ็บปวดจนสะเทือนใจ พระอาจารย์ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยนแต่เศร้าลึก อาตมามิได้ตั้งใจให้สิ่งนี้เกิดขึ้น น้ำเสียงของท่านสั่นเผยความอ่อนแอของมนุษย์ที่หลงทาง แต่กรรมที่ก่อแล้วย่อมต้องชดใช้ น้ำฝนพยายามลุกขึ้นแต่ร่างเธออ่อนแรง เธอกุมท้องตัวเองรู้สึกถึงการดิ้นเบาๆภายใน น้ำตาไหลปนเหงื่อร่างกายสั่นสะท้านทั้งจากความกลัวและความรู้สึกผิด เสียงฝนกระหน่ำรัวลงบนหลังคาไม้เก่า สายฟ้าส่องให้เห็นเงาของทั้งสามคนซ้อนทับกัน ภาพนั้นดูบิดเบี้ยวเหมือนเงาแห่งบาปที่เกาะกินหัวใจ พระอาจารย์เอ่ยเสียงเบา อาตมาจะออกจากวัดพรุ่งนี้ จะไปไกลเท่าที่เท้าอาตมาจะพาไป น้ำฝนเงยหน้ามองด้วยสายตาว้าวอน อย่าไปหนูจะทำอย่างไรต่อไป แต่พระอาจารย์หลับตาน้ำตาไหลอาบแก้ม หนทางของอาตมาไม่มีที่ให้ย้อนกลับอีกแล้ว เสียงคลื่นดังขึ้นจากชายฝั่งเหมือนเรียกใครบางคน สามีของน้ำฝนหันหลังเดินออกไปในสายฝนโดยไม่หันกลับ ทิ้งเธอไว้กับพระอาจารย์ในบ้านที่มืดและเย็นยะเยือก และในเงียบงันนั้นเสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา น้ำฝนนั่งนิ่งในความมืดมือกุมท้องแน่น หัวใจเต้นแรงจนราวกับจะระเบิดออกมา เสียงฝนตกกระทบหลังคาไม้เหมือนจังหวะชีวิตที่ถูกบีบให้เร็วขึ้น กลิ่นดินเปียกปนกลิ่นธูปทำให้เธอเวียนหัว พระอาจารย์เงียบอยู่ข้างๆ แต่บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียด รอยยิ้มอ่อนโยนของเขาหายไป เหลือเพียงดวงตาที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิดและความกลัว น้ำฝนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองชัดขึ้น ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวออกไป เธอพยายามคิดถึงทางออกแต่ความคิดถูกความกลัวบดบัง ภาพอนาคตที่ไม่แน่นอนลอยเข้ามาในหัว เด็กน้อยในท้องเธอใครจะเป็นผู้ปกป้อง ทันใดนั้นประตูบ้านเปิดอ้าซ่าอีกครั้ง ลมพัดแรงจนทำให้ตะเกียงล้มกระแทกพื้น แสงสว่างวุบวาบของฟ้าผ่าส่องไปทั่วห้อง เงาของพระอาจารย์น้ำฝนและบ้านไม้ผสมปนเปกันจนแทบแยกไม่ออก น้ำฝนสะดุ้งเธอก้าวถอยไปชนกำแพง หัวใจเต้นรัวสติเริ่มพร่าเลือน เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ แต่ไม่ใช่ของสามี เป็นเสียงใครบางคนที่เธอไม่คุ้นเคย ดวงตาของเธอกวาดไปมาทั่วห้องในความมืด ใคร เธอถามเสียงเบาแต่สั่นเครือ ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงฝนและเสียงฟ้าร้อง ความรู้สึกหวาดกลัวค่อยๆแผ่ซ่านทั่วร่าง เหมือนมีบางสิ่งกำลังจับจ้องเธอจากความมืด พระอาจารย์ค่อยๆเอ่ยเสียงเบา น้ำฝนจงระวังตัวให้ดี คำพูดนั้นเต็มไปด้วยน้ำหนัก เหมือนเป็นคำเตือนสุดท้ายก่อนเหตุการณ์จะพาเธอลงสู่ความมืดมิดที่ไม่อาจหลีกหนีได้ น้ำฝนก้มหน้าลงมือสั่นสะท้าน เด็กน้อยในท้องดิ้นแรงขึ้นราวกับรับรู้ถึงอันตราย เธอพยายามกลั้นหายใจรู้สึกถึงความสั่นสะเทือนรอบตัว และทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่ไม่รู้จักเดินเข้ามาใกล้จนแทบหายใจไม่ออก เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ น้ำฝนก้าวถอยหลังชนกับมุมห้องมือยังคงกุมท้องแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ความมืดรอบตัวเหมือนจะกลืนเธอทั้งเป็น ฟ้าผ่าอีกครั้งส่องให้เห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ตรงประตู ใบหน้าที่ปรากฏชัดเจนทำให้เธอแทบหยุดหายใจ ดวงตาของชายคนนั้นเย็นเยือกแววตาเหมือนอ่านใจเธอทุกความลับ น้ำฝนกลืนน้ำลายฝ่ามือเย็นเฉียบ คุณใครเสียงเธอสั่นจนแทบฟังไม่ได้ ชายคนนั้นยิ้มบางๆแต่เต็มไปด้วยความเย็นชา ก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวเสียงฝีเท้าดังก้องในห้องเปล่า พระอาจารย์ลุกขึ้นยืนตรงหน้าน้ำฝนด้านหลัง อย่าเข้ามาใกล้เสียงของท่านหนักแน่นเต็มไปด้วยความเด็ดขาด ชายคนนั้นหยุดชั่วครู่หัวเราะเบาๆเรื่องทั้งหมดฉันรู้หมดแล้วเสียงนั้นแผ่วเย็นเยียบ น้ำฝนสะดุ้งเธอหันไปมองพระอาจารย์ด้วยสายตาวิงวอน น้ำฝนจงเชื่ออาตมาพระอาจารย์พูดอย่างเร่งด่วน แต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เด็กในท้องดิ้นแรงขึ้นราวกับรับรู้ถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา ความมืดรอบตัวหนาแน่นขึ้นเหมือนจะกดทับทุกสิ่ง ชายคนนั้นขยับเข้ามาอีกก้าวหนึ่ง คุณคิดว่าจะปกป้องเธอได้หรือพระอาจารย์ เสียงนั้นเย็นเยือกน้ำฝนรู้สึกเหมือนเลือดแข็งตัว มือทั้งสองข้างสั่นจนแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ หัวใจเต้นแรงร่างกายเย็นเฉียบ ฟ้าผ่าอีกครั้งแสงสว่างสว่างวูบ เห็นเงาของชายคนนั้นพระอาจารย์และน้ำฝนรวมกันเป็นภาพที่บิดเบี้ยว น้ำฝนก้มหน้าร้องให้น้ำตาไหลปนเหงื่อ ทุกอย่างหยุดนิ่งราวกับโลกทั้งใบรอคอยการตัดสินใจครั้งสุดท้าย เด็กในท้องดิ้นแรงขึ้นอีกครั้ง เหมือนส่งสัญญาณเตือนถึงภัยที่กำลังเข้ามา น้ำฝนรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากความมืด และทันใดนั้นเสียงประตูบ้านดังปังอย่างรุนแรงจนทุกคนสะดุ้ง เสียงประตูปังทำให้ทุกคนสะดุ้ง ชายคนนั้นชะงักหันไปมอง ฟ้าผ่าทำให้แสงสว่างสาดเข้ามาในห้อง เงาของเขายาวและบิดเบี้ยวเหมือนเงาของบาปที่เกาะติดตัว พระอาจารย์ก้าวขึ้นมาขวางน้ำฝนถอยไปชิดผนัง ทุกอย่างจบแล้วเสียงของท่านหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ชายคนนั้นนิ่งไปราวกับคำพูดนั้นทำให้เขาหยุดคิด น้ำฝนหายใจเข้าลึกมือยังคงกุมท้อง ความหวาดกลัวค่อยๆจางลง เสียงฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงเสียงคลื่นเบาๆจากชายฝั่ง บ้านไม้เต็มไปด้วยความเงียบสงบ แต่ภายในหัวใจของน้ำฝนยังคงสั่นสะท้านจากสิ่งที่เกิดขึ้น พระอาจารย์นั่งลงข้างเธอ น้ำฝนอย่าท้อใจจงใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง น้ำฝนพยักหน้าน้ำตาไหลช้าๆแต่รู้สึกถึงความอุ่นใจ เด็กน้อยในท้องก็เริ่มดิ้นอย่างสงบเหมือนรู้ว่าแม่ปลอดภัย สามีของเธอกลับมาในวันรุ่งขึ้น สายตาของเขายังมีความโกรธแต่เริ่มมีความเข้าใจ ครอบครัวเริ่มพูดคุยและจัดการกับความจริงที่เกิดขึ้น ทุกอย่างไม่ได้กลับไปเหมือนเดิม แต่ทุกคนเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันด้วยความระมัดระวังและความเข้าใจ น้ำฝนมองไปยังท้องฟ้าเหนือภูเก็ต แสงแดดเริ่มสาดผ่านเมฆ เสียงคลื่นสงบลง หัวใจของเธอเริ่มเย็นลงความกลัวค่อยๆจาง และแม้เรื่องราวทั้งหมดจะยังคงเป็นความทรงจำที่เจ็บปวด แต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไป เด็กน้อยในท้องจะเป็นโอกาสใหม่ และน้ำฝนเริ่มก้าวไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็งและความหวังในใจ